สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงยิ่งลักษณ์ศรีธัญรัตน์ชื่อเล่นคุณหมอส้มโอค่ะ หมอเป็นหมอเฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์ทางเดินอาหารและตับค่ะสำหรับวันนี้หมอมีความรู้มาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอขอแนะนำนะคะ วิธีการในการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะสำหรับวันนี้หมอจะแนะนำอยู่ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกเรียกว่าการตรวจเลือดแฝงในอุจจาระค่ะทำไมการตรวจเลือดแฝงถึงสามารถพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ หลักการง่ายๆ คือการที่มีติ่งเนื้องอกในลำไส้ใหญ่ เวลาที่อุจจาระเนี่ยผ่านบริเวณลำไส้ใหญ่ลงมา อุจจาระก็จะครูดกับตัวติ่งเนื้อหรือเนื้องอกนั้นทำให้มีเลือดซึมและรวมกับอุจจาระออกมา โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นเลือด แต่จริงๆแล้วเนี่ยเลือดแฝงเราสามารถตรวจได้ด้วยเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ ซึ่งข้อดีของวิธีนี้คือคนไข้เพียงแค่เก็บอุจจาระมาให้หมอตรวจ ไม่เจ็บตัวนะคะ สะดวกง่าย ราคาค่าใช้จ่ายในการตรวจเนี่ยไม่สูงมากเมื่อเทียบกับวิธีที่ 2 ที่หมอกำลังจะพูดถึง โดยมีการรายงานประสิทธิภาพของการตรวจเลือดแฝงนะคะ ว่าประสิทธิภาพของการตรวจเลือดแฝงต่อการเจอติ่งเนื้องอกในลำไส้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ20%แต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงถึง80%ในการตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ กรณีที่ตรวจพบว่ามีเลือดแฝงในอุจจาระเนี่ยเราจะได้ใช้ในการตัดสินใจเพื่อที่จะส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ไปดูว่ามีติ่งเนื้องอกที่จำเป็นต้องตัดออก หรือมีมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่า ส่วนวิธีที่ 2 ในการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็คือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ซึ่งตัวนี้ค่ะประสิทธิภาพเขาสูงนะคะ เพราะว่าเราส่องกล้องเข้าไป เราสามารถเห็นติ่งเนื้องอกและหรือมะเร็งได้เลย โดยประสิทธิภาพในการพบเนื้องอกประมาณ 90% และประสิทธิภาพในการพบมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยประมาณ 100% แต่อย่างไรก็ตามวิธีการส่องกล้องเนี่ยคนไข้ก็ต้องมีการเตรียมตัวมาส่องนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าวิธีแรกนะคะ แล้วทำบ่อยแค่ไหน การตรวจเลือดแฝงในอุจจาระเนี่ยเราจะทำบ่อยประมาณ 1-2 ปีต่อครั้งนะคะ ในขณะที่ถ้าส่องกล้องเนี่ยเราจะทำประมาณ 10 ปีต่อ 1 ครั้ง จะเห็นว่าทั้ง 2 อย่างก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป แต่เบื้องต้นเนี่ยหมอคิดว่าถ้าสะดวกง่ายเนี่ยสามารถตรวจเป็นเรื่องของการตรวจเลือดแฝงในอุจจาระได้นะคะ โดยสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทางโรงพยาบาล Princ Sisaket ก็มีโปรโมชั่นในการตรวจเลือดแฝงในอุจจาระนะคะ ซึ่งถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตาม Facebook หรือเบอร์โทรของทางโรงพยาบาลได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ครั้งหน้าเกี่ยวกับความรู้ทางเดินอาหารและตับค่ะ สวัสดีค่ะ